เฮ้ย
Even the apocalypse didn't stop us from killing one another over ideology. I was about to go through the front line between the Nazis and the communists.
อุ้ย
I've heard they once fought another war,
ไอพวกนี้เป็น
and that the Nazis lost.
ทหารคอมมิวนิสต์หรืออะไรพวกนี้อยู่วะเนี่ยเชี่ย อุ้ยเสียงปืน บนประตูแน่นอนอะไรพวกนี้ถ้าได้ยินว่าคอมมิวนิสต์ สองตัวข้างหลังโอเคจำไว้ แหมร้องเพลงกันสนุกเลยนะ เฮ้ยจ้า โอ๊ย เจ็บ เจ็บนะโว้ย เวรเอ้ย พวกนี้ โอเค เราไปเคลียร์ข้างหลังก่อนดีกว่า ถ้าเขาพูดว่าคอมมิวนิสต์ก็ไม่น่าใช่คนดีแล้วแหละ โอเคเจอละสองคน ถือมีดไว้ ไปอย่างเงียบๆ
Hey, who goes there? What was that?
ท่าเยอะเหรอมึงอะท่าเยอะเหรอ เอ้โทษทีพอดีผิดพลาดทางเล็กเทคนิคเล็กน้อยครับแต่ยังคุมสถานการณ์ไม่ได้เก็บไป อุ้ยโอ้โหของแจ๋ว เก็บซะ reload ให้เต็ม พร้อมบวกกับพวกข้างหน้า ไม่มีของนะ แม่งคุยกันโวยวายโวยวายเลยวะเจียวจ้าวเลยเฮ้ย โอเคเราต้องผ่านจากตรงนี้ไป โอ้ย ยิงกันปังปังปังเลยเฮ้ย ซูมได้ปะ ซูมไม่ได้ด้วย ปิดไฟ
Say, Commissar Comrade, what does the party teach of the two-headed mutants of the Philly line?
ผมกำลังบีบทหารอยู่เลย
Well, so much for the entertainment.
นี่ทำอะไรวะ
Silence, I say! Get your shit together! Follow me!
ปะลงไม่
Here's my wages. I'm just afraid it won't last us long, and we'll die broke.
ไม่รู้ตัว ซะแล้วว่ามึงจะล่วง ตอนไหน
Enough with the talking! Get out! Prepare for action!
ไม่รู้ซะแล้วว่ามึงจะล่วงตอนไหนอะ หมดขบวน ในเมื่อเป็นคนไม่ดีก็ต้องรับสิ่งไม่ดีไปอะนะพวกนะ ศูนย์ reload ซะ15 นัด ดับไฟดับไฟดับไฟอุ้ยเชี่ย ไม่เห็นเราไม่เห็นเรา เดินไปเลย หุย เห็นแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เออ ไม่ตายด้วย เออ อ่ะ มาจากไหนเนี่ยเออ ล่วงซะ รอบสังหารเหรอ มันจะแดกหรอก โอ้ย จากไหนวะ โอ้โหใส่เกาะ ล่วงเลย
Hey, why the hell?
เดี๋ยวอะไรอะ อะไรวะ
Something definitely seems
จะเดินอยู่ก็เจอบักกู
Too many shrooms, huh? Weapons at the ready!
มาวะมาวะ อุ้ย แม่งกระจายกำลังเยอะเกินวะ
No. Hiding, huh? Hey, you, freak! Come out slowly with your hands above your head!
แม่งกระจายกำลังเยอะเกินวะเฮ้ย
Attention! We've got company! Just watch it!
เล่นพวกใกล้ๆก่อนแล้วกัน
What do we do now? We look! I'm all out!
มาเลย มาทีละตัวเลยมา อ่ะฉีดยาแป๊บนึง ยิงอะไรเล่าโถ
For this!
ไป เออ ไม่ร่วงอะไรไงวะ เอ้าโผล่หัวมาก็ร่วงดิ ดับไฟใช้หมด ขอกระสุนหน่อยขอของหน่อย มาทำไม ไม่ อยู่ดีๆไม่ชอบไอ้พวกนี้ ดับไฟ ไปเงียบๆ อะไรแล้วแต่ครับอย่าให้พวกมันแตกตื่น แต่พวกมันแตกตื่นไปแล้ว ดับไฟให้หมด เราต้องไปแบบนินจา นินจาที่อะไรแตกตื่นไปแล้ว แต่ยังคุมสถานการณ์ได้อยู่ไม่เป็นไร เก็บของซะ เทคดาวหลับไปตามมึงอะ ไม่น่าหมดง่ายๆเว้ย เดี๋ยว ดับไฟซะ ดับไฟให้หมดครับ เดินทางที่มืดคือ ความมืดคือ เพื่อนของเรา โอเค ไปต่อ ข้างบนยิงกันโคมคามโคมคามอยู่
But keep your eyes peeled.
เย้ย ล่วงซะมึงอะ โอ้ย ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ปั๊มยา อย่างที่บอก ไปในที่มืด ความมืดคือบ้านเอ้ยความมืดคือบ้าน เดี๋ยวซะ ไม่รู้หรอกกูอยู่ไหนมึงอะ บอกแล้วว่ามึงไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนไม่ใช่เหรอหลับไปซะ ไม่ บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้สิวะ ยังไม่เห็นเราอีกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ตรงสคริปต์นะเราเนี่ย ไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ เอ๊ะดับไฟ ไม่จะต้องไปฝั่งนู้นแหละถูกไหม เชื่อไหมมาอยู่วะ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ละสิไม่รู้ละสิไม่รู้ก็หลับไป ภาพอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับเพราะ ต้องสเตลไป ปิดซะเครื่องปั่นไฟอะเสียงดัง ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย หลับอยู่เหรอ ยังก็ เชี่ยระเบิด ลืมเปลี่ยนอาวุธ โอเคระเบิดลูกเดียวหมด เอาแกกูเดี๋ยวกูตายเพราะระเบิดตัวเองอีกแม่งเอ้ยอย่างนี้ล่ะไปไหน อุ้ยเอ้ากุญแจ เอ๊ะอุ้ย ตู้เปิดอยู่ ลงไปดู ว่ามีอะไร อ๋อมี ใส่หน้ากาก ยินเสียงตัวเองเราหายใจต้องใส่หน้ากาก อันตรายแก๊สพิษแน่นอน อุ้ยจะเซฟ อย่างนี้ก็แหลมเก็บกระสุนมา อุ้ยอะไรอะ อุ้ย night vision เดี๋ยวได้ใช้ละกด N เพื่อใช้โอเคครับ เปิดเซฟเลย โอ้120 บาทขอบคุณสำหรับรางวัลคนช่างฟาร์ม N นี่เพื่อเปิด Night Vision ปิดไฟปิดไฟ ปั๊มไฟฉายก่อน ชาร์จไว้โอเค ไปต่อครับไปข้างหน้า ข้างหน้าแม่งบวชโคมคามโคมคามเลย ตรงนี้ไม่มีของให้เหรอนี่ไง โอ้ยเต็มเลย ของเต็มที่แบบว่าของเต็มจริงๆอ่ะ ของไอตัวเต็มมันเนี่ย ก็ไม่ได้เต็มหมดทุกอย่างนี่หว่า ไปเงียบเหมือนเดิม แต่เหมือนไอ้พวกข้างหน้านี่จะไม่ใช่มิตรเราอยู่ดีอ่ะ นี่ลงได้ปะอุ้ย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  ปั๊มกระสุน แม่งกำลัง แพร่มเลย มีพวกเลดอาร์มี่มีพวกอะไรก็ไม่รู้ สู้กันสองฝ่ายแน่เลยเนี่ย เก็บซักกระสุน เราต้อง ไปอีกทาง ไม่มี โอ้โหเฮ้ย สว่างโล่เลย โดนหรอวะ โดนเว้ย ลงไม่ได้ลงไม่ได้เฮ้ยลงได้ปะ ไม่ลงได้เหรอ อ่ะ ลงได้แต่เจ็บเล็กน้อย มี ระยะนี้ปาโดนนะวะลองดู ของพลาด โดดไปโดดไปโดดไป เอาเชี่ย อุ้ยมีคน กว่าจะรอบขึ้นมาได้รู้ไหมมันลำบากแค่ไหนอ่ะ พวกมึงก็ยิงกันไม่ยั้งเลยเอาไม่เลยขึ้นไว้ลงลงลง เก็บซะ อุ้ยโหลด อุ้ยอุ้ย โอ้ยมาเยอะเลยว่ะ ตามก่อน ไอ้พวกนี้ต้องมากระทืบเราแน่นอน ซ้ำไปหนึ่งนัด เอาให้ล่วงชัวร์ๆ ไอชิเมนเด้งเลยไอชิเมนอะไรไม่รู้ไม่ได้ดู รอยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด อันนี้จะเป็นทหารอีกฝั่งแล้วแหละ โวยวายอะไรกันวะ เชี่ย เอารถมาเลยเหรอ กูคนเดียวที่ เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนจะมีปัญหา ขอไปแก้ปัญหาแป๊บ เชี่ย มึงขับรถมาทำไมอ่ะ ขับรถมาไม่ได้นะ ตรงนี้มีด่านขับรถมาไม่ได้นะ เชี่ยกูโดนเลยโดนระเบิดตัวเองตาย What? What the fuck? ลงรีบลงรีบลง เก็บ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  เก็บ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  เฮ้ยเฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วหลบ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  โอเคพวกมันไม่รู้ เพื่อนมันแตกมันยังไม่รู้เลย ถอยรถมาทำไม เดี๋ยว ลงจากรถด้วย เอ้ายิงกูไม่โดนนะ อุ้ยขึ้นรถได้ปะ ทำไมขึ้นดีวะขึ้นไปทำไมกันไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทางนี้ไปไหนอะ เอ้าเจอทางไปต่อ หรือทางไปฟาร์ม เปิดประตูจ้าเอ๋อุ้ยเบเกอร์สับให้หมดเลย เรียบร้อย พวกมึงอยู่ในความมืดแล้วทีเนี้ย ไรเล่า
Thank you, comrade.
เฮ้ย
I heard there was a ranger in the vicinity. Good work.
สวัสดีเพื่อน
I won't ask you about your mission here. We'll regroup and fall back.
อ๋อโอ เค
An honor to meet you. And thanks again.
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องห่วงแต่พวกนายก็โดนเราเก็บไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราคุยกันได้ใช่ไหมเพื่อนโอเคเฮ้ยอุ้ยลงได้อีก เฮ้ยทำไมมันทางให้ไปเยอะอย่างวะ เอ๊ะ โอ้เฮ้ย เตรียมปืนขึ้นมาเลยดีกว่าอุ๊ยเดี๋ยว เราเปิดไงอะ แล้วลูกศรชี้ไปทางนู้นแล้วกูขึ้นมาทางนี้ คืออะไรวะ ตรงนั้นไปทางไหนวะ โอเคจ้างกัน แล้วเราต้องไปลุยข้างหน้าต่อโชคดีนะตัวหารทุกนายอุ้ยโอ้โห ฟิลเตอร์ใหม่ ขอให้นายพวกนายโชคดีแต่ส่วนฉันก็กระทืบพวกนายไปเยอะอยู่เหมือนกันอะแต่ไม่เป็นไรหรอก เราพวกกันใช่ไหม มีอะไรตกหล่นไหมไม่มีหรอกไปแล้ว ไปแล้วคนดีคนดี แบบว่าทางนี้มันต้องเป็นทางที่แบบว่าไปทางไหนสักที่หนึ่งแน่ๆเลยไอ้ทางข้างล่าง แต่ผมเหมือนผมจะตกหล่นนะ ไม่เป็นไรช่างตกหล่นก็ตกหล่นเอาวิ่งผิด ลงยาวครับ เราเสียเวลาตรงนั้นมามาก ดับไฟดับไฟ อุ้ยข้างหน้ามี โหลดให้พร้อมเลย เห็นกูปะเนี่ยอย่าเห็นนะ แต่ถ้าเห็นกูผมตายนะ ดับไปซะ ไม่ต้องเห็น ตรงนี้หนึ่ง เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้ อุ้ยเชี่ย อะไรวะแม่งอยู่ๆก็ยิงเปิดกูมา
Anyone see him? No! Hiding, eh? Hey, you freak!
มันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างบน
Come out slowly! With your hands above your head!
ดับไฟดับไฟ ไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นเรา ดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟดับไฟ แอบเห็นกูเหรอ อย่าแอบเห็นกูสิ มันไม่เท่นะเพื่อน โอเคดับไฟ อย่างนี้ล่ะ ระเบิดไฟออกมา โอ้ปืนโอเค นี่ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ลง ลงดิลงดิ เดี๋ยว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  จะลงลง ปึ๊บโอเคไม่ได้จะขึ้นจะลง งี้ไปไหนไม่ได้ ขึ้น ไม่ได้อีก ข้างในมีคน ไหนวะเมื่อกี้เห็นแสงไฟฉาย ไปไหนแล้ววะ เอา เฮ้ยเอากุญแจ แล้วท้ายขบวนมีอะไรถ้าข้างหน้าขบวนมีของแล้วท้ายขบวนมีอะไร เฮ้ย ตาย ไม่มี ท้ายขบวนท้ายขบวน เฮ้ยโอ้โห แจ๋วเลยดิขอบคุณอุ้ย120
One of ours is down!
มาดิเอาโผล่มาดิ มาดิ ร่วง หลบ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  โอ้ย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  เฮ้ย ไม่เห็นกูได้ไง เอาให้ตาย โอเค ไม่มีแล้วล่ะไปต่อ เวนจริงๆไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเวลาจริงกู ไปสุดสาย สุดสายมีอะไรไม่มี สุดทางไม่มีโอเค จ้าเอ๋ หนทางไปต่อ โอ้โหเปิดได้แต่ เปิดไปทำไมก็ไม่รู้ ผมไม่ต้องหรอก เฮ้ยนี่ไง ยา โอเคประตูไปต่อ หมุนซะ เปิด ไฟ ได้มาไม่ได้ใช้เลยเว้ย เปิดประตู เฮ้ยเชี่ย เวยละกู เอา เฮ้ยหลับ